ทุกคนครับเชิญกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่กดทุกคนเลยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ไป
เข้าไปดิเข้าไปดิ
มาแล้วมาแล้วพี่เฟิร์สกลับบ้านพี่เฟิร์สกลับบ้านพี่เฟิร์สกลับบ้านเร็วเออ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 กินข้าวมาสั่นแล้วกูเข้าแล้วกูกูกูโอ๊ยโอ๊ยกูติดกูติดกูติดกูจมกูจม
ไอ้เจ๊ อันเจ๊ พี่ก็เปิดแท็บพี่ก็เปิดแท็บ พี่ก็เปิดแท็บ
โอ เคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับนี่ผมไซโคนบาลาเฟลก้าเคนทอสฟรีโต๊ดพี่เฟิร์ส อาร์ บี ที แล้วก็น้องโจลิชันมิวเนี่ยนะครับก็วันนี้อยู่ในเกมของ
ครับ
Minecraft นะฮะวันนี้เราจะมาเล่นปราสาท versus ปราสาทกันนี่นะครับทุกคนครับก็บอกกติกาการเล่นก่อนนะครับก็คือเนี่ยเดี๋ยวเราจะแยกทีมเป็นทั้งหมดสาม สามนะครับเพื่อที่เราจะจัดทีมนะฮะเพื่อที่เราจะปกป้องปราสาทก็คือว่าวันนี้โจทย์ของเราคือปราสาทเพชรปะทะปราสาทดินนั่นเองนะครับทุกคนครับก็คือเราเนี่ยจะสร้างปราสาทมาปราสาทหนึ่งและทุกคนเนี่ยต่างคนต่างซ่อนของไว้ในปราสาททั้งหมดสองกล่องนะครับจะทำกับดักหรือทำอะไรก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับแต่ว่าอย่ายากเกินไปนะเราก็ต้อง
อืม อืม
ครับผม
ต้องแล้วตอนพอเราก็ต้องมานั่งชิงชิงกันนะครับว่าใครเป็นคนหาของเจอมากที่สุดคนนั้นก็เป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับฝ่ายชนะประมาณ
อืม
อืม
นั้นโอเค
อืม
สุ่มเลยครับปาสุ่มเลยเฮ้ยปาได้เพชรครับผมพี่เฟิร์สได้เลยครับ
อืม
พี่เฟิร์สได้เพชรนะฮะไอ้โจ้อะ
เอ้ย
จะได้ดินว่ะ
กิน
ได้ดินว่ะ
เอ้ยไม่ได้คน
ได้ดินไอ้ก้า
ได้ดิน อู้โห
ไอ้ก้าได้เพชร
อย่า
ผมยังไม่ได้สุ่มเลยอ่ะ
เรียบร้อยก้าได้เพชรครับผมทุกคนครับโอเคมาตามนี้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะแยกย้ายจัดของเตรียมสร้างแล้วกันนะครับ let's go มาครับทุกคนมาเราเริ่มสร้างเลยครับเรามีเวลาทั้งหมดสิบชั่วโมงนะครับในการสร้างสิบนาที
ปราสาทใช่ไหม
สิบนาทีสิบนาที
สิบนาทีสิบนาที
ปราสาทใช่ไหมพี่ตะแคมพี่ตะแคม
สิบนาที
นี่นี่
ปราสาทใช่ไหม
เราใช่ครับเราต้องทำปราสาทเดี๋ยวเราต้องเราต้องออกแบบออกแบบโครงก่อนออกแบบโครงก่อนไอ้โจโจไอ้โจไอ้โจทำสูงขึ้นทำสูงขึ้นเลยโจโจทำสูงขึ้นพี่โจพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สกี่บล็อกก็ได้แล้วแต่เลยเอาสูงสูงเลยพี่เฟิร์ส
โอเค โค้งโครงสร้าง สูงขึ้นเคพี่เอากี่บล็อกพี่กี่บล็อกกี่บล็อก เคพี่ตะแคม
พี่เฟิร์สกับเราต้องมานี่พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สพี่พี่มาออกแบบโครงผมว่าเราต้องเอาปราสาทแบบใหญ่ขนาดไหนดิ
เฮ้ย พี่มันหวาดได้นี่
ใช่มันมันเซตได้มันเซตได้เนี่ยทุกคนเราต้องรีบนะฮะเราต้องรีบว่าปราสาทเราขนาดไหนทุกคนอย่าลืมชี้ด้วยกันนะครับใครเชียร์ปราสาทเพชรก็อย่าลืมไปแท็กปราสาทเพชรนะครับใครเชียร์ปราสาทดินก็ไปแท็กปราสาทดินพวก
อืม มันจำกัดไหม
ไปครับ
เราแค่พวกเราเป็นคนจนนะครับทุกคน
พี่เราเป็นไรอะจุกเออ
เออพวกเราแม่งพวกเราแม่งคนจน
เอ้ยพี่ว่าอย่างนี้ก็ได้อะนะเอาประมาณนี้ยาวประมาณนี้โอเคนะแค่
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าลืมว่าเราต้องซ่อนของด้วยนะเราต้องทำเยอะๆเลยทำใหญ่ๆอะแบบความยาว
โอ้แค่นี้ก็เกินมันจะหาเจอแล้วโถ่เอ้ย
มันเอามันหามันหา
ใช่พี่โอ้เราโคตรสูงเลยนะพี่แคม
มันหามันหาเจอก็ไม่ดีเดี๋ยวต้องทำให้มันใหญ่ๆเดี๋ยวทุกคนเออต้องทำให้มันใหญ่ๆทุกคนนะเราเป็นเราเป็นภาษาจนนะครับทุกคนเป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องเออจะร้องไห้เป็นภาษาญี่ปุ่นว่ะพี่เฟิร์สร้องไห้ดิภาษาญี่ปุ่นร้องไงอีคืออีคืออีคือนะโมอีคือนะโมเฮ้ยปราสาทเราก็ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยดูฝั่งเขาดิดูฝั่งดูฝั่งเขาดิโอ้เขาใช้คำสั่งเป็นนะดูดิโอ้จะร้องไห้
ใช่เราเป็นคนจน ถูก ฮะ ใช่ประสาทอะ โอ้พี่ เฮ้ยเขาสร้างโคตรเร็วพี่ได้คนสร้างโคตร
พี่เฟิร์ส เออพี่เฟิร์สดูดิดูปราสาทอ๋ออ๋อเขาเขาลงแล้วเขาลงแล้วโอ้เขาเขาเขาทำไปบ้องกันเขาไปทำไปบ้องเลยเมื่อกี้น่าโคตรเกิน
พี่ขอขอเปรียบพี่ได้คนขอเปรียบคือขอเปรียบเราไปเอาตรงๆอ่ะ
นี่เราต้องไปเราทำ เราทำเป็นหน่วย ทำเป็นหน่วยไอ้โจโจทำหน่วยนี่หน่วยหน่วยกับดักหน่วยแท็บ
ใช่ หืม
หน่วยแท็บ
อือฮึ
อะไรกันเลย
เราจะวางลาวาก็ได้วางลาวาได้วางใยมุมได้วางไปเลย
พี่เราเราจะเอาประตูทางเข้าของปราสาทเราไหนพี่ตะคน
ทางเข้าอ๋อตรงนี้ก็ได้เนี่ยเราทำให้มันเข้ายากไหมเฮ้ยเข้าแบบเข้าทีเดียวแล้วออกออกไม่ได้ดีกว่าทุกคนนะครับทำแบบเข้าเข้า
เออ
ทำไง
แล้วออกไม่ได้
ใช่ใช่เข้าทีเดียวออกไม่ได้
ทำไง
นี่
เอา
พี่ทำไงอ่ะ
นี่นี่นี่เข้าแล้วออกไม่ได้นี่นี่เพราะว่าเพราะว่าการที่เราจะออกมาข้างนอกได้เราต้องทำเราต้องทำไอ้นี่เว้ยทำประตูลับประตูลับสำหรับการ
อ๋อเอ๊ะแต่ไป ถูกพี่
อ้นี่ไอ้โจเอ่อ
เอ้ย
โจกับพี่เคยทำไอ้คลิป
โอ้โห
TikTok ที่มันเป็นกับไอ้ที่มันเป็นประตู trap อะเราเราทำมึงทำเราทำดิ
อ๋อเออ
จำได้มึงจำได้ไหมเนี่ยมึงจำได้ไหมเนี่ย
จำได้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 
เฮ้ยเฮ้ยนี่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 โจโจดูนี่ดูนี่ดูนี่
เออเออ
ว่าไงพี่เฟิร์ส
นี่
ถ้าเราทำอย่างเงี้ยโดดไม่ได้เว้ยตาย
อ่ะฮะ ถูก
พี่เดี๋ยวไอ้เก๋แล้ว
เป็น
ถูก
มันจะยากเกินไปสำหรับเขาปะน่ะ
ใช่ไม่ยากเกินไปสำหรับ
เฮ้ยไม่ไม่มันมันล็อกได้แซมมันล็อกได้มันล็อก
นี่พี่พี่เอางี้เอางี้เชื่อผมเชื่อผมเฟิร์สเฟิร์สเชื่อผมให้โจให้โจทำกระดาษโจกระดาษที่มันแบบเปิดกล่องแล้วแบบหล่นไปข้างล่างอ่ะจำได้ปะหรืออะไรก็ได้สักอย่างอ่ะเออสักอย่างอ่ะอะไรก็ได้กระดาษนี่นี่พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สกับผมมาช่วยทำข้างบนพี่ตกแต่งข้างบนตกแต่งข้างบน
อ๋อ อ๋อ ได้ได้ได้ ไปเดี๋ยวผมรอก่อน
โอเค
หมดไปแล้วสองนาทีครึ่งนะตอนนี้โอ้ยต้องรีบแล้วดูฝั่งเขาที่สองแป๊บนึงโอ้โห
รอสัก
นาทีมีเวลาสิบนาที
เขา ไอ้พี่ดูพี่ต้นดิ มันมาทำอะไร
พี่โต้ทำอะไรพี่
มันมาทำอะไรข้างบนวะน่ะ
เฮ้ยเกินเกินเฮ้ยเกินโอ้โหเกินไป
เดี๋ยวผมรอรอสร้างแถบก่อน
ได้ได้ได้เราสร้างแถบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สร้างฝั่งนี้พี่ว่าเราทำมาสองประตูเดี๋ยวให้มันงงให้มันมึนงงว่ะเออนี่มีส่วน
ไปพี่จัดไปพี่
มีส่วนครับพี่เฟิร์สทำเอ่อวางกับดักด้วยพี่แบบว่ามาแบบทำกงกล่องอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเดี๋ยวเราเราต้องทำปราสาทให้เราเสร็จก่อนเว้ยแล้วเราค่อยค่อยวางวางวางกล่องดีว่ากล่องเราจะไว้ไหนประมาณนี้นี่
เออ ถูกถูกครับ
เราไม่ทำให้ยากเกินไปเราจะทำแบบว่าให้มันเข้าฝั่งนี้เป็นใยมุมครับผมใยมุมก็คือการมันมันก็ไม่ได้เข้ายากนะมันแค่เข้าช้าเฉยนะมันอยู่ที่ความพยายามของคนด้วยมาผมทำมาเป็นใยมุมใหญ่ทุกคนน่าจะโอเคสุดๆเลยดูฝั่งนู้นนะครับทุกคนดูฝั่งนู้นดิทุกคนต้องเชียร์ฝั่งเพชรนะครับไอ้ฝั่งดินนะครับเพราะว่า ดินเนี่ยเป็นฝั่งที่แบบจนนะครับทุกคนต้องสงสารพวกพวกผมนะครับเออฝั่งพวกผมนะแบบผมมีมีโจนะมีพี่เฟิร์สเออหรือบอกนะครับเมื่อกี้เราจะทำการ
ใช่ดินพเราจนอ่ะ
เออ
แลกแลกแลกฝั่งนิดนึงนะครับแลกตัวเพราะว่าเพราะว่าฝั่งนู้นเดี๋ยวฝั่ง
ถูกแล้ว
ฝั่งนู้นเขาร้องเขาร้องเขาร้องว่าเรา
ฝั่งผม ไม่ใช่ฝั่งเรา ฝั่งอันนี้ฝั่งผม
ได้เปรียบไง
พี พีโหดเกินนะครับเอออันนี้เรื่อง
มาหนึ่ง
พี พี ด้วยครับฝั่งผมไอ้นี่โหดเกินไปอะไรนะฟิโต้มันโหดด้วยแหละนะครับเออหลายๆคนโหดเลยว่าย้ายนิดนึงเอาฟิโต้ไปฝั่งนู้นเอาพี่เฟิร์สมาแทนนะครับผมโคตรจะเสียใจเลยพี่เฟิร์สมาเนี่ย
ใช่ครับ
ที่จริงเขาพลาดเอาลุงเฟิร์สออกไว้เขาโคตรพลาดเลยเว้ยนะ
เพราะว่าเขาเขาคิดถูกแล้วผมว่านะ
เขาพลาดด้วยโถ่
เราเราจะทำประตูรับออกไงเดียออกทางหลังแล้วกันนะตรงนี้นะทุกคนมาดูนี่ทำตรงนี้แล้วก็ทำเป็นไอ้นี่ดีกว่าทำเป็นแผ่นไอ้เขาเรียกแผ่นเลยนะนี่มันเป็นรูปภาพเอาไว้ออกอ่าเอาไว้ออกดีกว่าแผ่นนี้ครับทุกคนเอาไว้ออกไปฝั่งนี้นะครับออกข้างนอกประมาณนี้
อืม ไปเลยนะผมผมผมคิดก่อน
เชิบ เชิบ นี่นี่พี่เฟิร์สมาดูนี่พี่เฟิร์สนี่พี่เฟิร์สดูนี่เวลาเราจะออกไปข้างนอกเราออกทางนี้ไงเขาเห็นนะเข้าใจไหม
อ๋อฮะ
ทะลุป้ายไปเลยทะลุป้ายเลยโดดฟุ๊บออกได้เลย
พี่แล้วแล้วแล้วกล่องเราจะแอบไปตรงไหนอะพี่ตะแคม
กล่องเดี๋ยวเราค่อยแอบเราค่อยตอนนี้เราก็เรากระดังให้เสร็จก่อนเราแอบที่หลังได้กล่องอ่ะไม่ต้องห่วงพี่เฟิร์สมาทำว่าบนเร็วพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สดูโอ้โหดูเขาสิดูปราสาทเขาทุกคนมาดูจ่อมาดูดูปราสาทเขา
โอ้เกินเกิน
โอ้โห
ดูดิ
คือฝั่งนู้นเขาเขามี
ไม่พี่เขา
builder โหดอ่ะเขามีระดับแบบ
โอ้โห
command ระดับแบบ WorldEdit อ่ะใช้คำสั่งเก่งอ่ะทุกคนครับ
ไม่พี่เขาขึ้นต่อต่อขึ้นไปข้างบนเลยหรอแล้วแล้วขึ้นไปเลยหรอพี่ได้คุณ
ไอพี่ต้นไอพี่ต้นมาทำกูขอไม่ขึ้น ไปข้างบนนะอย่าซ่อนไอ้เก๋ ไม่ไหวเลยโคตรเวอร์อะทุกคนไอ้แก่นั่นเป็นคำอุทานแล้วทุกคนครับใครจะไปขึ้น
เกินไปเอาเปรียบไปเอาเปรียบไป
โอเค
ไปวะถามจริง ใครจะมันจะขึ้นไปวะทุกคนครับเออไอ้โต้เป็นไงบ้างกับดักเออเริ่มเริ่มดีแล้วเริ่มดีแล้วเริ่มดีแล้วเดี๋ยวพี่ต้องมองนะ
ได้ว่ะเฟี้ยวว่ะพี่
เฮ้ยเริ่มเริ่มมาเอามันเป็นไงวะเพื่อนกระดักเริ่มมาแล้ว
แป๊บนึง เอ่อ
คือเขามาปุ๊บใช่ไหมเขาจะเปิดกล่องนี้กล่องแรกเว้ยกล่องที่เขาเห็นเว้ยแล้วเขาจะตกไปข้างล่าง
พี่แต่พี่ว่ามันดูแบบมันเจอง่ายไปปะวะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเรากดวงจรไว้ไม่กล่องนี้อันนี้กล่องหลอกกล่องหลอกไม่ใช่กล่องจริงกล่องหลอก
กองหลอกแต่ถ้าเขากดจริงนี่คือตายจริงเหมือนกันนะ
เอาก็ก็ปล่อยเขาตายไงคือมันตายมันตายอยู่แล้วพี่ตายแล้วก็เกิดตรงที่ผมให้ spawn point เป็นเกมเข้าใจไหมเอ้ยเราพูดอยู่เราเราไม่ทำสักทีปะ
อ่า
เดี๋ยว
เออว่ะลืมทำเลยว่าไม่ทำหมดเลยเขางงแน่ว่ากล่องไหนกล่องไหนกล่องจริงวะเขาน่าเปิดอ่ะแล้วเราก็ต้องฆ่าเราต้องมีคนกันบ้านหน่อยนะ
ปึ๊บปึ๊บ
ดี๋ยวต้องแบบแบ่งทีมมันพี่เฟิร์สไปอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมแบ่งทีมให้โจ้เป็นคนฝ่ายฝ่ายบุกพี่เฟิร์สสายกันบ้านผมเป็นสายสองฝั่งเลยผมจะคอยมากันด้วยคอยบุกด้วยสองอย่างประมาณนี้เดี๋ยว
หืม แล้วกันนี่พี่ต้องการยังไงวะ
กันอย่าให้เขามาขโมยบ้านเราให้ได้เราต้องคอยฆ่าเขาก็จะไหม
อ๋อเหรอใช่เหรอ
เฮ้ยเฟิร์สผมจะ
เออใช่ใช่
วางไงไม่เรียนไว้เนี่ย
ใช่ผมบอกเลยพี่เฟิร์สต้องทำเป็นห้องประตูพี่ห้องห้องห้องหลอกเขานี่ต้องทำแบบพี่ทำฝั่งนู้นเลยทำอะไรก็ได้ทำไปเลยพี่ทำไปเยอะไปเลย
เออนี่แล้วก็มีกล่องวางแปะนี่เออเนียนหน่อย
เออแปะไปเลยพี่เฟิร์สแปะเยอะไปเยอะเลยแปะเยอะไปเลยนี่นี่นี่
แปะอันเดียวพอให้มันดูแนบเนียนด้วยแต่ความจริงแล้วมันไม่มีอะไรเลย
นี่ นี่นี่ทางลงเฉือนนี่นี่ให้มันลงทางนี้มันตกมันตกแถบเรา
จบจบ
นี่อย่างนี้กับดักเราก็ดัก
เออเนี่ยเออก็ทำหลุมไปไง
ใช่ใช่กับดักเรากับดักเรานี่ทางออกทางนี้นะครับทุกคนอย่าลืมนะฮะฝั่งบ้านเขาเป็นไงบ้างอะฝั่งนั้นอะโอ้ฝั่งนั้นผมว่าน่าจะเริ่มใกล้เสร็จแล้วผมว่าดูทรงโจ้กับดักเป็นไงบ้างเฮ้ยได้แล้วพี่เฟิร์สดูนี่พี่เฟิร์สดูแอบเปิดกล่องปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ตกไปข้างล่างโอ้อะไรเงี้ยโอ้นั่งร้องไห้นะฮะ
<laughs> ตกแบบก็ตายอ่ะ <laughs> แค่นั้นแหละไม่ได้แคม
เออตกไปก็ตายครับแล้วเขาก็จะเข้ามาใหม่ไงเออมันเป็นแถบเขานะมันเป็นหลอกความหลอกความหลอก
ใช่
ดูเขาดิเขาจะเขาจะมีความพยายามไปวางข้างบนเดือดอะดูดิพี่ต้นมันจะวางมันจะวางข้างบนนู่นน่ะดูดิโคตรเวอร์เลย
ฮะ เฮ้ยเกิน เกิน
โคตรเวอร์เลยไม่เป็นไรถ้ามีโอกาสเดี๋ยวค่อยขึ้นไปข้างบนจริงๆ เดี๋ยวเราต้องดูอีกทีนะฮะว่าใครจะขึ้นไปกูไม่ขึ้นไปกูดึงครับผมเลยโคตรเวอร์อะทุกคนดิ
ฉันคน ฉันคนหนึ่งไปแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อมันวางกล่องแค่นี้มันไม่ได้วางสูงมากโอเคมันวางง่ายอยู่ครับทุกคนครับไม่ได้วางยากนะถือว่าโอเคถือว่าโอเคระดับหนึ่งฝั่งนี้ผมทำเป็นบันไดขึ้นไปข้างบนแล้วก็กบตรงนี้ไว้ให้มันไม่ไม่เห็นว่าตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับคือฝั่งเนี้ยจะเป็นทางหลอกเลยดีกว่าฝั่งซ้ายสุดจะเป็นทางหลอกนะทุกคนอย่ามากันนะ
เฮ้ยพี่ตะเคมอันนั้นมันเป็นตัวตัวนี้มันไม่ลงอ่ะ
ว่าไง
เฮ้ยแสดงว่ามันมาติดติดมันมี redstone ติดอยู่ตรงนี้
จริงเหรอเป็นหนึ่งโจ้เดี๋ยวพี่ไปดูให้ เอาให้ให้ฝากฟิวไว้เลยนี่ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งหลอกทุกคนครับมันจะคิดว่าเอ้ยฝั่งนี้อาจจะมีของก็ได้ความจริงมัน
นะ
ไม่พี่ว่ามันมีไอ้ท่อนหนึ่งที่มันติด redstone แน่เลยว่ะพี่วาน
ฝั่งนู้นจะเสียเวลา นี่
น่าจะใช่พี่
ลอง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 ปรับปรับดูลองปรับปรับดูทุกคน
มัน
ไม่แต่แบบว่าถ้าถ้ามันถ้ามันเอาไว้ข้างล่างอย่างเงี้ยมันไม่มีปัญหาเนี่ย
นี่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  ชึบชึบ ชึบเนี่ยทุกคนผมกำลังทำกล่องหลอกนะฮะทุกคนรอกันสักครู่นะฮะตอนนี้เวลาอีก
แต่มันติดตรงไดนาโมดิ
เหลือหนึ่งนาทีทุกคน
เชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว
หนึ่งนาทีสุดท้ายนะฮะหรือเวลาหนึ่งนาทีสุดท้ายนะฮะนี่ครับจะเป็นจุดที่เอาไว้ขึ้นข้างบนครับอันนี้คือฝั่งหลอกตรงนี้ไม่มีของจริงเลยนะนี่จะหลอกหมดเลยหลอกหลอกหลอกโดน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 หลอก
ทุกทุกทุกอันเลยพี่นี่ได้แล้วน่าจะได้แล้วน่าจะได้แล้ว
โดนหลอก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 นี่ แอบแอบกล่องเฮ้ยนี่นี่กล่องซ่อนกล่องซ่อนซ่อนกล่องนี่
ไม่ไม่อันนี้มันเหมือนมันเหมือนแบบมันแนบเนียนพี่ว่าเอานี้ไปเปลี่ยนเป็นสีนี้เนียนกว่าเดิมอีก
นี่นี่นี่ นี่นี่ เรียบร้อยตรงนี้โคตรเนียนผมบอกเลยโอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาวางเริ่มหาจุดวางได้นะตรงนี้รู้สึกมันโล่งไปเฟิร์สเฟิร์สมาช่วยบนหน่อยดิเฟิร์สตรงนี้มันโล่งไปน่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บพี่จัดการนะอยู่
แป๊บแป๊บ จะแป๊บโผล่เฮ้ยผมเจ็บแป๊บโผล่หรือเวลาสามสิบวินาทีสามสิบวินาท
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ว่ะมันเห็นกลไกีอะดิ
สามสิบวินาทีครับทุกคนครับตอนนี้ต้องทำเป็น
เฮ้ยทำไมทำไมไม่ทำงาน
แยมุมให้หมดแยมุมให้หมด
เฮ้ย
พี่ตะเคมแทบไม่ทำงานพี่ตะเคม
แยมุมให้หมด เดี๋ยวพี่ไปดูครับสักครู่นะฮะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเจอทีตอนที่รวมตัวเลยดีกว่าทุกคนครับเดี๋ยวเราตัดคลิปไปตอน
ไอพี่ไปดูแล้วเชี่ยละโอ้โห
นี่นี่มันต้องอย่างนี้
ที่รวมตัวเลยดีกว่านะทุกคนตัดคลิปไปรวมตัวเลยก็ได้ไปนะฮะเดี๋ยวเรามาเจอทีทุกคนครับ let's go โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมีเวลาให้ทุกคนเนี่ยคนละสิบสิบนาทีทุกคนเลยนะครับมีเวลาทั้งหมดสิบนาทีในการเอ่อในการ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ในการในการหนีนะครับทุกคนในการแบบหาของฝั่งตรงข้ามนะพร้อมนะครับทุกคนสาม
โอเคครับ พร้อม
สองหนึ่งตามแผนตามแผนทุกคนเริ่มเริ่มเริ่มตามแผนตามแผนตามแผน
ลุย
ทำไปทำไปพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สกัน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 
เออเขายิงพี่ทุกคนเขายิง
เฮ้ยบังไว้ยังไว้นี่ถือโล่ไว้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 
นี่หยุดครับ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 
โอ้ย
ถือโล่ไว้ถือโล่ไว้ถือโล่ไว้
คนดีเป็นคนดีเป็นคนดี
มาดิไอ้ก้า
ทำไม
เป็นคน
เฮ้ยเฮ้ยมาดิ
ดี
มาดีมาดี
มาดิมาดิ
เป็น
เฮ้ย
มาดิ
คนดีเป็นคนดีเป็นคนเป็นคนดี
พี่โจพี่โจพี่โจหลุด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 
เฮ้ยเฮ้ยกระสุนหมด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 
เราเรา
พี่โจมาเลย
ยิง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 
เอ้ยพี่พี่ใกล้กับพี่เอาพี่พี่
พี่โจตายพี่โจตาย
เฮ้ยมันมันค้างค้าง
ปาตกกระบาพี่ปาตกกระบา
พี่บ้านต้องระวังพี่บ้านต้องระวังประตู
ไอ้โจโจโจกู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 
เฮ้ยไปไป
พี่เฟิร์สกลับบ้านพี่เฟิร์สกลับบ้านพี่เฟิร์สกลับบ้าน
คนไปพี่คนคนไปเลยคนไปเลยพี่คนไปเลย
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สดีครับพี่เฟิร์สดีครับ
ไปดูกูกูโดนกูโดนโจกูโดนโจไอ้โจ
ก็เหรอ
ไปไอ้กาเข้าแล้วไอ้กาเข้าแล้ว
คุณ ไอ้ก้าไอ้ก้ามันเข้าได้ไอ้ก้ามันเข้าบ้านไอ้ก้ามาเถอะไอ้ก้ามาเถอะ
ไอ้กลับกูเข้าไปกูไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป ไปไป
ก้ามาเถอะก้ามาเถอะ
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วพี่เฟิร์สกลับบ้านพี่เฟิร์สกลับบ้านพี่เฟิร์สกลับบ้านเร็วเออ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 กินเข้ามาสั่นแล้วกูเข้าแล้วกูกูกูโอ๊ยโอ๊ยกูติดกูติดกูติดกูจมกูจม
ไอ้แก่ ไอ้ แก่ พี่เขาเปิดแท็บพี่เขาเปิดแท็บ เขาเปิดแท็บ พี่คน
ไอ้โจเร็วโจกันฆ่ามันโจฆ่ามันพี่เฟิร์สไม่เข้าไปฆ่ามันนะ
ตกอ่ะ
เกือบตาย
พี่พี่ต้นมันเข้ามาพี่เขาเข้าไปแล้วไอ้พี่ต้นมันเข้าไปแล้ว
กูกูกันอยู่
เกือบตายเกือบตายเกือบ
ไอ้ไอ้พี่ต้น
อ้าว
ตาย
ติดไฟไอ้พี่ต้นมันติดไฟพี่ต้นมัน
เออเออ เออ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ติดไฟ
แตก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 ไอพี่ต้นไอพี่ต้นมันเลียมไอพี่ต้นมันเลียมบ้านเราทุกคน เฮ้ยกูติดกับดักใครวะเนี่ย
อยู่
กูติดกับดักตัวเอง
ดูว่า
ไปหนึ่ง
ไป
กูติดกับดักตัวเองทุกคนไอ้โจ้กูติดกับดักตัวเอง
กัก ไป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 
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยไอ้เจ้ไอ้เจ้เอาเอา
ก็หาไม่เจออ่ะพี่
เฮ้ยมาดิ
เฮ้ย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 
โอ้ไม่ต้องคน
มาดิ
ยิง
เฮ้ย
เฮ้ย
คืนยิง
นี่เลย
มีลาวาพี่เขามี
คืน
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
ลาวาด้วยพี่ในบ้านใน
โอ้ยโอ้ย
ในบ้านเขามีลาวาพี่
เอ้ยไอพี่ต้นมาติดกับดักอยู่พี่ต้นมาติดกับดักเราพี่ต้นมาติดกับดักเราทุกคน
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยติดติด
พี่ในบ้านเขามีลาวาด้วยพี่
เฮ้ยเฮ้ยอย่างโกงอ่ะผมโอ้
ไปแล้ว
อุ้ย
พี่ในบ้าน
ตาย
คืนคืนไอ้แก่คืน
ตายซะ
เออ
ในบ้านเขามีลาวา
พี่ต้นมาติดกับดักเราตัวตัวไอ้ก้าไอ้ก้า
มาดิ มาดิ มาดิ
เออไอ้ก้าไอ้ก้า
มาดิ แอมตกรอ ตกรอตายจะตายไปการขึ้นไปขึ้น
อะไรกับพี่ไอ้ตกกระบาลตัวเองไอ้
พี่ต้นพี่ต้น
โอ้โห พี่ทาง
ตายตาย
โคตรเดินโคตรยากพี่ทุกคน
เออตายแล้วตายแล้วตายแล้วเออกูตกลาวาตัวเองเอาพี่ลาวามันนี่มา
เกือบตาย
ไอ้ก้าโจเข้าไปโจพี่พี่สู้อยู่โจเข้าไปโจโจเข้าไปโจ
ไปอีกแล้วพี่ แล้ว
พี่ทุกคน
โจ
ไปแล้ว
โจเข้าไปโจเข้าไปโจเข้าไป
โคตรยากพี่ทุกคนโคตรยากพี่ทุกคน
ยิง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 มันทำโคตรยากเลย
ทางเขาเดินโคตรยากพี่ทุกคน
โอ้โห
ไอ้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 ก้าไอ้พี่เฟิร์สเฟิร์สกลับบ้านโอ้ยพี่ต้นเข้าคนไปเนี่ย
นี่ พี่ทุกคนได้ทางของพี่ได้ทางของพี่มีแบงค์มี มีซอมบี้ด้วยพี่ทุกคน
สวยเลย
ซอมบี้มาได้ไงวะ
ไหนวะไหนวะ
โอ้ยอย่ายิงอย่ายิงใครยิงวะ
เฮ้ยกล่องกล่องเป็นล้านเลย
ไปแล้ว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 
โจโจโจเนี่ยไว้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 
กูทำทางไว้ให้ตัวเองเดินเข้าไม่ได้วะไอ้เหี้ย
ปลา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ผมผมเข้ามาแล้ว
วางกับดักให้ตัวเองเข้าบ้านไม่ได้อย่างชอบเลยโอ้
โอ้ยพี่ต้นมึงเปิดประตูอีกแล้วเหรอทางเดิมเลย
หาอยู่พี่ทุกคนข้างนอกไม่มีเลย
ข้างในก็ไม่มีข้างในก็ไม่มี
ใช้ความเร็วของแสงความเร็วของแสง ย่า
เออเออมีคนยิงกันมีคนยิงกันมีคน
ไปเร็ว
ดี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 
โดนยิง
ไอ้กาไปเร็วเอา
ดีอยู่ หากล้องหากล้องหากล้อง
ไปเร็วไอ้กาไปเร็ว
ไม่มีไม่มีไม่มีเฮ้ยมันขึ้นยังไงวะบ้านมันเนี่ยขึ้นมันยังไงวะ
เฮ้ยหาโคตรยากอ่ะ
เฮ้ยเขาตรงนี้วะ
บ้านมันเนี่ย
มันจะมันจะมีทางพี่มันจะมีทางอยู่
บ้านมัน หาทางขึ้นอยู่
อุ้ยกูโดนยิงตกใจ
ไอ้โจไม่มีกล่องเลยโจ
เออ โจรใต้
พี่
ไปเร็วไอ้กาดีแล้วไอ้กา
ไอ้พวก มันอยู่ข้างบน
อ่ะ
ไปแล้ว
โจโจพี่ขึ้นมาแล้ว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 
พี่
เขาหาไม่เจอหรอกพี่เราเราไม่ต้องกลัว
อ่าฮ่า
ไอ้โจโจโจพี่ขึ้นมาแล้วโจ
อุ้ยอุ้ย มันยิงผมมันยิงผมพี่มันยิงผม
อะไรพี่โจ
พี่หาอยู่พี่หาอยู่พี่หาอยู่โจ
อะไรครับผมครับผม
หาผมไม่ผมหาก่อนหาก่อน
หยุดนี่คือการจับกุม
ว้า
อ่าพี่ฝากเอง
ผมรู้
อ่าติดกับดัก
ผมรู้
พี่ฝากพี่ฝากความ
เออหาอยู่หาอยู่
ติดกับดัก
หาไม่เจอหาไม่เจอ
หาอยู่
อุ้ย
เหลือเวลาอีกหกนาทีในการโบกนะครับทุกคน
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยกูตายกูตายกูตายชัวร์กูชัวร์กูตาย
ฮึบ หาไม่เจอโจพี่หาไม่เจอพี่ขึ้นมาแล้วโจ
พี่ได้คนขึ้นพี่คนอยู่ข้างบนไป
พี่อยู่ข้างบนฟ้าแล้วเนี่ย
ต้องแบบ
ไม่กล้าไปแล้วพี่ป้า
คือทางทางมันโคตร
ใครมายิงผมวะ
พี่ป้าสู้ๆ
ยากอ่ะ
พี่หาโยพี่ขึ้นมาหาโยพี่หาไม่เจอ
ทางเขาโคตรยากพี่ได้โคน
เออหาอยู่
เฮ้ยพี่พี่พี่ต้นเลี่ยมพี่ต้นเลี่ยมพี่
ทางเขาโคตรยากเลย
ต้องหาดีๆต้องหาดีๆ
ต้นเลี่ยมจะไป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 
จ้า
ใครมาทำทางขึ้นมาข้างบนวะชิบหายแล้วกูขึ้นมาทำไมเนี่ย
ไปไป
เอ้ย
เราสร้างด้วยความเร่งรีบพี่
ไอ้ก้ามาช่วยหน่อย
พี่อยู่ไหนพี่มา
ทางขึ้นโคตรยากเลย
พี่ป้าอยู่เขา
ไอ้โจ้พี่โดนแกงข้างบนไม่มี ไอ้โจ้ข้างบนไม่มีเลยพี่โดนแกงข้างบนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พอเห็นพี่พอเห็นพี่พอเห็นละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กล่องพี่คนกล่องโคตร
นี่แน่ นี่แน่
พี่พอเห็นพี่พอพี่เห็นกล่องครับพี่เห็นกล่องนึง
เยอะพี่คนกล่องโคตรเยอะอุ้ย
นี่นี่เอ้ย
โจ้พี่เจอเพชรหนึ่งพี่เจอเพชรหนึ่งแล้ว
เฮ้ยสวย
ทำไมตีผิด
พี่เจอเพชร
สวยสวยสวย
เอ้ย
เขาเจอ
สวยสวย
ก็เจอเป็นหนึ่งได้ไงอ่ะก็เจอได้
แล้วเขาเจอแล้วว่า
พี่เจอหนึ่ง
สวย
ไงอ่ะ
พี่เจอหนึ่งเม็ดพี่เจอหนึ่งเม็ด
สวยสวยเฮ้ยสวยสวย
โล่โล่
เอ้ยไอ้ก้าวมันอยู่บนบ้านเราไอ้ก้าวอยู่บนบ้านเรา
สวยพี่ทุกคนผมหาอยู่ผมหาอยู่หา
ไอ้ก้าวอยู่บนบ้านเราไอ้ก้าวอยู่บนบ้านเรา
ข้าวมันพี่มันหามันไม่มีทางออกเลย
กูยิงอยู่กูยิงอยู่
มันไม่มีทางหาคุณเลยเจอ
เฮ้ยใครยิงอ่ะใครยิงอ่ะเฮ้ย
โคตรเหลี่ยมเปล่าวะ
ไอ้ก้า
ไปแล้ว
ไอ้ก้ามาลงมาหาบ้านเรามันหาอยู่มันหาอยู่
พี่ไปไอ้ก้าวเป็นบื้อมันหาไม่เจอหรอก
พี่หาอยู่พี่หาอยู่ไปหนึ่ง
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยก้ามันจะไปหนึ่งไอ้ก้ามันจะไปหนึ่ง
เจอ สวย
พี่มันเจอ
เรื่องเราต้องหาเป็นสุดท้ายเลยเลยทุกคน
เก่งมากน้องก้า
เจมาเล่าแล้วเจมาเล่า
ไอ้ก้าไอ้มันรอดสีอะไรก็ไอ้มันรอดสีอะไร
อะไอ้บอล
ไอ้มันรอดสีอะไรก้าไอ้มันรอดสีอะไร
ไอ้บอลสีอะไร
ไอ้แก่
สีอะไรก้าสีอะไรสีอะไร
ไอ้มาเล่าสีเขียว
พี่ครับสีชมพูครับผมไอ้ก้าหาไม่เจอครับ
อุ้ย เออ
เอ้ยอะไรอะไร
ไอ้
เออ
อะไร
มันรอดย้อมแสงอันนี้ไอ้มันรอดย้อมแสงไอ้ก้ามึงหาผิดอันหรือเปล่าไม่ใช่จะมารอดเว้ยที่กูหาที่กูทองกันอ่ะงงงงก็
พี่ตะโคนพี่ตะโคนในข้างในชั้นสามพี่ดูยังอ่ะ
พี่หาอยู่เนี่ยไอ้เฟิร์สกำบ้านมาเนี่ย
เฮ้ย
กูกันอยู่แต่เขาลุมกระทืบกูอยู่แป๊บนึง
ไอ้เฟิร์ส กูหาอยู่พี่ชายไปดึง
พี่พี่ต้นมาช่วยหน่อย
เออ
อยู่ไหนพี่พี่ปาพี่อยู่ไหน
เออ
ไม่ทางขึ้นภาษาเราทางไหนวะลืมหมดแล้ว
ไอ้โจ้โจ้โจ้ดูข้างนอกโจ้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 ดูโจ้ดูข้างนอกยังโจ้ดูข้างนอกยัง
อ๋อมันซ้ายสุดพี่ซ้ายสุดซ้ายสุด
พี่ยังในบ้านไม่มีเลยในฐานในฐานในในฐานไม่มี
หลังปราสาทหลังปราสาทดูยังหลังปราสาทดูยังไม่ไม่มีไหมหลังปราสาทอะ
เฮ้ย ไอ้แก่มาไหมมาทำไม
ใช่ในฐานไม่มี
ว้าว
เหรอ
ไอ้โจ้หลังปราสาทไม่มีใช่ไหมโจ้
มาทำไม
มั่นใจหนึ่งร้อย
ใช่พี่
มาทำไม
เปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเรา
เบ้ง
พี่ตะโคนระวัง
อ่ะ
เบ้ง
ระวังมันอยู่ในลาวาแล้วพี่ตะโคน
ไอ้โจ้เขายิงเราโจ้เอาไปโจ้ระวัง
เบ้งเบ้งเบ้ง
พี่คนยิงตูดเขายิงตูดเรา
ถ้าถ้ามาในลาวาปรับแพ้เลยอ่ะโคตรโกงอ่ะระวังลาวา
เบ้ง
อย่าระวังในลาวาเพื่อหาไม่เจอ
ไอ้โจ้โจ้โจ้หลังหลังกล่องดูมันยัง
ไม่ไม่เคย
เด้อ
ดูมันยังหลังกล่องดูมันยัง
ครับไม่เคยวางวาวานะ
โจ้ดูมันยัง
ลองลองดิลองดิลองดิ
เบ้ง
อันแรกพี่เจอตรงไหนวะอันแรกพี่เจอตรงไหนวะ
ได้จริงอ่ะ
เจอหลังหลังหลังปราสาทใครวะน่ะ
อ๋อ
ไอ้คิดทอดยิงมันพี่เบิร์ด
พี่ตะโคน
เฮ้ย
ช่วยกูด้วยแซม
ไอ้พี่ทอดมองอะไร
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิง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 ไอ้โจโจโจหาเร็วโจหาเร็วโจ
พี่ตะโคนมันไม่มีพี่ตะโคนไม่มี
โจเองหากันหน้าเองหากันหน้า
เอ้เอ้เอ้
เหลือเวลาหมดเวลาเจ็ดนาทีแล้วตอนนี้เหลือเหลือเจ็ดนาทีฮะเหลือเวลาอีกสามนาที
เอ้ คอมโบ
พี่หนึ่งหนึ่งเท่ากันนะพี่หนึ่งหนึ่งเท่ากันอยู่ตอนเนี้ย
เอ้ย
ใช่พี่หาอยู่โจไปดึง
หาไม่เจอเลยหาไม่เจอเลย
นี่ หาหาไปเลยหาไปเลย
ผมหาไม่เจอเลย
เอ้ยอยากฆ่าพี่แซมไม่ตายเลย
ว้าว
อย่าไอ้โจอย่า
พี่ป้า
ไอ้โจดูข้างบนยังดูข้างบนยังดูข้างบนยัง
ผมจะล่วงผมจะล่วงผมจะล่วง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ไม่
เฮ้ยหลังปราสาทไม่มีเลยอะ
ผมจะล่วงพี่ป้าช่วยด้วยพี่ป้าช่วยด้วยพี่
ไม่ช่วย
ป้าช่วยด้วย ช่วยหน่อย
ช่วยศัตรู
ช่วยหน่อยพี่ติดใหญ่
เออ ไม่มี
ติดใหญ่
ไม่มี
ไม่ ไม่
เฮ้ยอย่าอย่าตี
เฮ้ย ไม่มีเลยอะหาไม่เจออ่ะโจ้เขาบอกหลังปราสาทดูมันยังโจ้ดูมันยัง
มีคนข้างบนไม่มีข้างบนไม่มี
พี่หาอยู่
กล้าด้านบนด้านบนนี้ไม่มีว่ะด้าน
เพราะเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้น่ะไอ้ตรงงงดีอ่ะเบ้ง
ดี
เฮ้ยพี่โต๊ดมาช่วย
เบ้ง
อันนึงพี่ผมติดยาอยู่นะพี่เอาผมออกไม่ได้
โจ้พี่ฟังหาไปโจ้เดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่มาฟังหามัน
อุ้ย
เดี๋ยวพี่ไปใส่กัน
อุ้ย อุ้ย
พี่ไปใส่กันเดี๋ยวพี่ไปใส่
โห
เออนึงพี่ผมผมต้องตายแล้ว
กันเดี๋ยวมา พี่เพิ่มมาแล้วพี่เพิ่มมาช่วยแล้วพี่ชาย
เอ็กต้ามันอยู่ด้านล่างกล้ากล้าเพชรอยู่ด้านล่างอะไรอีกอันนึงอ่ะ
พี่คนมันไม่มี ไม่มีจริง
อืออือพี่เบิร์ดจะเปิดกล่อง
จริง
อ่า
ทำไมเรา พี่เบิร์ด
อ่ะ ว่าไงน้องรัก
โอ้ พี่เปิดกล่องทำไม
เดี๋ยวพี่โจ้อยู่ไหนวะ
แล้วใครมันทุบป้ายผมเนี่ยเจอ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 เคนเคนอยู่นู่นเคนอยู่หลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคยยิง
กูมีมีดมันมีปืนกูอย่างมักเลยโอ้โหเกิน
เคนอยู่ฝั่งนู้น โอ้ยมาดิมาดิ
เฮ้ย
จะเนียนจะเนียนไอ้นี่มันจะเนียนนี่มันเนียน
แก้
ฮะ
เฮ้ย
ยิงเฮ้ย
ออกไปพี่ต้นออกไป
ฮ่า ไม่เจอ
เฮ้ย
มาดิมาดิมาดิพี่ต้นมาดิพี่ต้นลงพี่ต้น
ไอ้
จะตาย
พี่ต้นลงพี่ต้นพี่ต้นลง พี่ต้นลงแล้วพี่ต้นลงแล้วยิงมันยิงมัน
ไอ้
เฮ้ยมันอยู่ไหนอะพี่
โอ้โหมันมีโล่
หมดแม็ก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 
หาไม่เจอ
พี่ต้นตามหมดแม็กตามหมดแม็ก
หารอบประสาทเหรอจ้าน้องๆ
หาไม่เจอ
เออเออสวยแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ไอ้แต่เปิดกูเปิดกู
ว้า
เอ้ย เอ้ยมันเข้ามาข้างในแล้ว
เอ้ยมันเหลืออันหนึ่งอ่ะเหลืออันเดียวเองโจ้หามาแล้วโจ้ อันเดียวเอง
จะยิงจะยิงจะยิงกูโดนไฟตาย
กล้าหากล้า
เราไม่เห็นเจอท่านเลย
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยไปหนึ่ง
เคยยิงรัวๆเลยพี่เคยยิงรัว
โอเคไง พี่รอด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 
ไอพี่ต๊ด
โอเคทุกคนหมดเวลาเรียบร้อย
เออพี่
ๆโอ้โห
หมดเวลาแล้วครับ
เออต้องเฉลยแอคคนดูดิ
โอ้เฮ้ยไม่สุดท้ายอยู่ไหนอ่ะ
เลย
สุดท้ายอยู่ไหนอ่ะบ้านไหนเฟซบ้านที่ชั้นไหนชั้นสองปะ
ไอพี่พี่เจออันตรงไหนเมื่อกี้
พี่เจอตรงบันไดไอ้เดินเข้าข้างบนสูงอะที่ข้างบนอะไอ้หลังข้างบน อันอันอัน
ตรงไหนอะ
เดี๋ยว
ข้างบนหลังหลังบันไดบันไดที่มันสร้างสูงอันข้างบนอะเอออย่าง
ไอตรงเนี้ยนะ
อยู่นี่
ที่ไหน
อ๋ออีกอีกอันหนึ่งอยู่หน้าหน้าปราสาทแล้วพี่อยู่
อยู่นี่ หน้าประตูเลยพี่
จริงเหรอ
อยู่กล่องนี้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 
ไม่มาเหรอไหน
นี่นี่นี่
ฮะ
โอ้ยก้าไอ้โจ้อยู่แค่นี้เองโจ้
โอ้โห พี่ได้โคตรแม่ง
อยู่แค่เอื้อมมือไอ้เชี่ย อันนี้ไปดูของพี่ไปดูของพี่ไปดูของพี่นี่นี่ของพี่จะเนียนหน่อยอันเนี้ยอันนี้อยู่ใกล้ๆมากเลยอยู่ใกล้ทางเข้าเลยหามาปุ๊บหันซ้ายเจอเลยอะบล็อกไม้อะ เห็นบล็อกไม้ไหม
นี่
เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยมันต้องเนี่ยมันต้องมาเนี้ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยมันต้องอยู่แค่นี้เองอยู่แค่นี้เองอ่ะเนี่ยมันแค่เดินมาแค่นี้ก็เจอแล้วแหละเวียมีคนเดินมาแถวนี้หลายรอบเลยโอเค
เออเราไม่เจอได้ไง
ไม่มีใคร
ทุกคน
แล้วผมก็ไปหาซะ
search
เนี่ยดูดิแถบแถบแถบโคตรเกลียดอะดูดิ
ข้างบนสุดเลย
โอ้โห
เดี๋ยวโอเคทุกคนอะมีใครโดนแถบบ้างมีใครโดนแถบไหมอันเนี้ย
ไม่มีนะผมไม่โดน
ไม่มี
ไม่มีผมไม่โดนอ่ะ
ไม่มีหรอ
ไม่มีเลย
ไอ้โจ้โจ้เราทำทำเหี้ยวะ เป็นชั่วโมงเลย
เนี่ย
ทุกคน
ไอ้แถบเนี่ยมีประโยชน์กว่าไอ้ตรงเนี้ย
เออโอเคทุกคนครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ถือว่าหอมปากหอมคอแล้วกันผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องอ่า
ลุงเฟิร์สนะครับ
เออเฟิร์สอาร์
เฮ้ย
อ๋อ
ลูกเฟิร์สอาร์บีทีนะผมฟีโต้เคนทอสนะครับลิชามิวไซโคลาเฟลใต้คลิปด้วยกันนะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมคราวหน้า
เป็นไรช่องเนี้ย
ดีครับ
เนี่ย อยากทำอะไรภาษาประทะอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันบ๊ายบายครับผม
เออ
มาครับ
บู บู